สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 18 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็เข้าอีกแล้ว เมื่อวานนี้ 3 ฮานอยผมให้ 7 7 มานะ ผมเน้นพิเศษผมเน้นปกตินะ แล้วก็ VIP เน้น 2 ฮานอยนะครับ พิเศษ 48892 ไม่มาเนาะ หวยฮานอยปกติ 37362 73 เป็นตัวเน้นนะ เป็นตัวที่ผมเน้นให้นะ ตรงๆเลย แล้วก็เป็นรอบที่เน้นด้วยนะ เข้าเป็นรอบที่เน้นนะ เป็นปกติ VIP 24191 ไม่มา7มาแค่รอบเดียว ก็มาตามกันต่อ ขอให้เข้าต่อเนื่องนะ ขอให้มาต่อเนื่องครับผม เด่นวันนี้ หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเด่นวันนี้ก็จะเป็น ก็คิดว่าน่าจะเป็นนี่แหละ 7 ตัวเดิมนี่แหละ 7 กับ 9 นะมาบ่อยมากเลย นะ ก็ คิดว่า 7 น่าจะมาอีกนะ ก็จะมี 7 3 7 4 7 0 7 2 7 1 7 9 7 8 แล้วก็ 7 6 ไม่มีแต่ 75 กับ 77 นะ 75 77 ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 7 0 70 74 7 2 แล้วก็ 79 74 70 72 79 รอบที่เน้นเป็นฮานอยพิเศษ เน้นพิเศษแล้วก็ปกติ สำหรับ VIP นะ VIP ผมคิดว่าไม่น่าจะมานะ ไม่น่าจะมานะทุกคนนะเอา2ฮานอยนี่แหละ2ฮานอยนี้เป็นฮานอยพิเศษแล้วก็ หวยฮานอยปกตินะเน้นปกติมากกว่านะ น่าจะเป็นปกติมากกว่านะวันนี้ นะก็ขอให้มีเลข7มานะขอให้มีมา ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ